นี่เรามาดูกันนะครับว่า สายพานเอียงไหมนะครับ เราพับ ลูกวิ่งขึ้นไปนะครับ แล้วเราก็มาถอดน็อตเนี่ยนะครับถอดฝาครอบออกนะครับสองฝั่ง ก็เอาฝาครอบตัวนี้ออกนะครับ แล้วเราเอาลูกพับเอาลูกวิ่งลงมานะครับ เอามาดู เดี๋ยวเรามาดู ระยะสองข้างนี้นะครับ เราลองดูนะครับว่า ระยะเนี่ยมันเท่ากันหรือเปล่านะครับ เนี่ยนะครับเราวัดสองข้างนี้ดู ถ้ามันเอียงไปข้างใดข้างหนึ่งเราขันน็อตนี้นะครับ สองตัวนี้นะครับ
เออเมื่อกี้วัดตรงไหนนะ
สองฝั่ง
ตรงนี้
วัดตรงนี้ดูครับว่าสองข้างเนี้ย ระยะห่างมันเท่ากันไหมกับสองข้างนะครับ ก็คือตัว roller ตัวนี้ครับ ตรงนี้มันเป็น roller ลูกกลิ้งอะครับ ก็คือมันจะต้องตรงครับ เพื่อที่มันดึงสายพานให้ตึง ถ้ามันเอียงไปด้านใดด้านหนึ่ง จะทำให้สายพานเอียงครับ วัดดูแล้วก็ปรับด้วยการขันน็อตนะครับ ให้ระยะให้มันตรงอะครับ ง่ายๆครับ เพียงเท่านี้เองครับ แล้วสายพานก็จะไม่เอียงครับ แต่ไม่ได้หมายความว่าจะไม่เอียงตลอดครับ ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานด้วยบางครั้งเท้าเราเหยียบฝั่งเดียว เหยียบฝั่งนี้ มันก็อาจจะตึงฝั่งนี้แล้วมันก็จะบิดได้ครับ ก็จะอาจจะทำให้เอียงอีกได้